รีวิวหนังรอบสื่อ Bob Marley One Love เรื่องราวของ King of Reggae ที่จะปฏิวัติมุมมองดนตรีของคุณให้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับผมเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตของบ๊อบมาเล่ชายที่ได้ชื่อว่าเป็น King of Reggae ชายผู้ปฏิวัติโลกวงการเพลง และเป็นไอคอนผู้สร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรุ่นต่างๆ ผ่านบทเพลงแห่งชีวิต ความรัก และความสามัคคี นอกจากนั้นนะครับหนังก็จะพาเราไปพบกับเรื่องราวอันทรงพลังของบ๊อบในการเอาชนะความยากลำบาก และการเดินทางที่จะมาพร้อมกับดนตรีที่ปฏิวัติโลกของเขาอีกด้วย หลังจากที่ได้ไปชมภาพยนตร์รอบสื่อไปนะครับบอกเลยว่าหนังเรื่องนี้นำเสนอเรื่องราวได้อย่างสวยงามและมีมิติมากๆ โดยนอกจากเราจะได้เห็นเรื่องราวในชีวิตของตัวละครแล้วนะครับ หนังยังทำให้เราเนี่ยนะครับเข้าถึงรากชีวิตของแนวคิดวัฒนธรรมวิถีชีวิตและความเชื่อในการเป็นรัสตาฟาเรียนที่บ๊อบมาเล่เนี่ยเป็นอยู่ว่ามันคืออะไรอีกด้วย และนอกจากนั้นนะครับสิ่งที่ชอบเลยก็คือหนังใช้เพลงของลุงบ๊อบเนี่ยเล่าเรื่องราวผ่านชีวิตของเขานะครับได้อย่างมีสีสัน ซึ่งนอกจากเราจะได้รู้เส้นทางของต้นกำเนิดเพลงดังๆของบ๊อบอีกมากมาย ว่ามันกำเนิดมายังไง และหนังก็ยังทำให้เราเข้าถึงแก่นแท้ในความหมายแนวคิดเพลงต่างๆ ที่ราชาเรเก้เนี่ยได้พยายามถ่ายทอดมันออกมา และมันได้เปลี่ยนโลกใบนี้ไปอย่างไร ซึ่งหนังนะครับก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจได้มากขึ้นในแบบที่เราเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าถูกยัดเยียดเข้ามาเลยครับ ซึ่งมันทั้งสนุกเพลิดเพลินและโคตรได้อรรถรสสุดๆเลยล่ะครับผม และแน่นอนนะครับว่าหนังเรื่องนี้ขนเพลงฮิตมาอย่างมากมายแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็น Little Tree Bird No Woman No Cry หรือ Exodus และอีกมากมายเลยครับซึ่งถ้าใครรักในเสียงดนตรีหรือชื่นชอบบ๊อบมาเล่อยู่แล้วเนี่ยเรื่องนี้นะครับจะทำให้เราเข้าถึงและรักเขามากกว่าเดิมแน่นอนครับผมส่วนใน part นักแสดงนะครับผมต้องบอกว่า Kingsley Ben Adir นะครับผมถ่ายทอดความเป็นบ๊อบมาเล่ได้อย่างถึงเครื่องทั้งวิธีพูดวิธีการถ่ายทอดการแสดงรวมไปถึงอารมณ์นะครับซึ่งในหนังเรื่องนี้นะครับมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของตำนานแต่มันคือเรื่องของชีวิตมนุษย์คนหนึ่งซึ่งบอกว่าเขาทำได้อย่างลงตัวและสมบูรณ์แบบมากๆในทุกอณูเลยล่ะครับผมสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับบอกเลยว่ามันควรค่าแก่การรับชมจริงๆครับเพราะว่าหนังมันไม่ได้ให้แค่แง่คิดดีๆแต่มันจะเปิดโลกทัศน์ให้ทุกคนเข้าถึงความหมายของการมีชีวิต และมันจะทำให้เราได้เห็นคำว่าดนตรีดีๆมันไม่มีพรมแดนมันคือแบบนี้นั่นเองครับผมกับ Bob Marley One Love ที่จะเข้าฉายนะครับวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับอย่าพลาดรับชมกันนะครับทุกคน
ลาโลภดูทุกเรื่อง